โอเคครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Soul Land Time Reversed นะครับ อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์จีนนะตะกี้เพื่อนๆน่าจะได้เห็นกันแล้วนะสำหรับในส่วนของตัวละครอย่างเชียนเต้าหลิวนะครับ คือต้องบอกเลยว่าตัวละครตัวเนี้ยมันจะมาจากถัดจากในส่วนของตัวปอไซซีเนาะถ้าอิงจากในส่วนของทางเซิร์ฟเวอร์จีนที่เปิดเซิร์ฟแรกนะครับอ่ะก็คือเซิร์ฟวันแรกเนี่ยก็จะเรียงอย่างนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวหกปีกเนาะป๋อแล้วก็จะเป็นเชียนเต้าหลิวนะป๋อเนี่ยจะมาประมาณวันที่ ยี่สิบห้า ของเซิร์ฟนะครับ วันที่แปดอ่าวันที่แปดของเซิร์ฟจะเป็นในส่วนของตัวหกปีกนะครับ วันที่สิบห้าของเซิร์ฟนะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวบัวพุทธพิโรธถังนะครับ ซึ่งอ่ะเราก็ตีไปว่าวันที่ ยี่สิบสาม เนี่ยคือวันที่สิบห้าของเซิร์ฟนะครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก อ่าวันที่สิบแปดของเซิร์ฟนะครับ มีเชียนเต้าหลิวมานะ ซึ่งในส่วนของตัวหกปีกเนี่ยมาไหมมานะครับ มามาเหมือนกัน แล้วก็ในส่วนของตัวอาวุธลับเนี่ยก็มาเหมือนกัน แต่ส่วนของเชียนเต้าหลิวเนี่ยมาไม่เหมือนกันครับ เขามาไวขึ้นนะ เออ อันนี้ก็ถือว่าถามว่ามันดีต่อเซิร์ฟใหม่ไหมเนี่ยแหละครับที่ผมต้องการนะ แล้วถามว่าเฮ้ยอ้าวเดี๋ยวนี้เนี่ยคือเซิร์ฟเราเนี่ยจะเป็นยังไงนะสำหรับในส่วนของตัวเซิร์ฟเวอร์ ซี ผมก็ตอบไม่ได้เลยว่ามันจะเป็นยังไงเนาะเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือเขาเอาตัวหกปีกเนี่ยจากเดิมเซิร์ฟจีนน่ะเข้ามาวันที่แปดใช่ไหมของเซิร์ฟเวอร์แต่ว่าเขาเอาเข้ามาวันที่หกของเซิร์ฟเวอร์นะครับเดี๋ยวตอนต้องรอดูว่าอาวุธลับเนี่ยมันจะมายังไงเนาะแล้วก็ผู้ตัวละครเนี่ยผมไม่แน่ใจเลยว่าเขาจะจะมีแผนงานยังไงนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ไปรู้เรื่องอะไรกับเขาหรอกนะเออแล้วก็ผมก็พูดๆไปแหละเขาก็ไม่ได้ฟังอะไรของเราหรอกเนาะเออเขาก็มีแผนงานของเขาแหละในการที่เขาเอาเกมมาเปิดแหละผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายต้องให้เขามาทำตามเออช่องผมช่องเดียวเอาตามใจช่องผมช่องเดียวนะอันนี้ต้องพูดไว้ก่อนเลยนะครับเพราะว่าผมก็แค่อยากให้เกมมันแบบเออดีนะครับเพราะว่าเอ่อพูดไปมันก็เหมือนกับเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าตัวของ Spirit Master อะนะครับเราก็รู้กันอยู่แล้วนะถ้าใครเคยเล่นก็จะรู้กันดีนะว่าเฮ้ยมันเร่งมาเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะวะระหว่างสายฟรีกับสายเติมว่าเฮ้ยโอ้โฮมี drama ว่าต้องบอยคอตเกมต้องแบบไม่เล่นเกมแต่ที่มันมี drama ก็คือตอนนั้นน่ะนะครับตัวเขาแจกมากิจกรรมมันแจกน้อยนะครับแต่เท่าที่เราดูนะครับเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์ ซี เนี่ยของแจกดีกว่าในส่วนของตัวเซิร์ฟจีนนะครับในบางอย่างเนาะบางกิจกรรมนะครับรวมถึงนะครับกิจกรรมตัวเนี้ยที่มันเป็นตัวแจก skin น่ะนะครับเขาเนี่ยเพิ่มจำนวนรอบให้เราซื้อด้วยนะครับเออเห็นเปล่าผมก็มองว่าเออเขาก็แจกค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่ว่า rate ถามว่าเกลือไหมเกลือ <laughs> เกลืออันนี้ต้องยอมรับเลยว่า rate มันเกลือกว่านะครับอืมเพราะว่าผมสุ่มเนี่ยของตัวเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยมันได้เพชรบ่อยมากนะก็คือแบบกดสิบครั้งอะต้องได้เพชรอย่างน้อยหนึ่งก้อนเออหนึ่งก้อนแล้วแต่ว่าเราจะได้ก้อนเล็กก้อนกลางก้อนใหญ่อืมแต่พอไปสุ่มในส่วนของตัวทางเซิร์ฟเวอร์ซีเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเกลือแต่ว่า มันก็มีบางรอบเหมือนกันที่เซิร์ฟจีนมันก็เกลือเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็แล้วแต่ดวงคนนั่นแหละเนาะ เออ นะครับ ทีเนี้ยมาพูดถึงในส่วนของตัวตู้กาชาใช่ไหม ตู้กาชาตู้นี้นะ อ่ะ สำหรับตู้นี้ก่อนนะครับ ปึ๊บ ผมสุ่มไป สุ่มให้ดู อันนี้ก็น่าจะการันตีแล้วเนาะ อ่ะ เรามาดูกัน คือเซิร์ฟอื่นอะที่ผมสุ่มอะ ต้องบอกเลยว่า rate ออกสองตัวง่ายกว่านะครับ เราสุ่มสิบครั้งเนี่ย โอกาสที่มันจะออกสองตัวเนี่ย เออ ผมรู้สึกว่าผมออกบ่อยนะ แต่ก็ต้องพูดในเรื่องของตัวที่เซิร์ฟมันเปิดมานานแล้ว ไม่รู้ว่ามีการปรับ rate อะไรหรือเปล่า แต่ว่าเวลาผมสุ่มอะ สุ่มยี่สิบครั้ง ยี่สิบครั้งอย่างเงี้ย เออ นะครับ เพราะว่ามันกดทีเดียวอะ มันจะสุ่มไปเลย ยี่สิบครั้ง ถ้าเรามีใบสุ่ม ยี่สิบครั้งนะครับ เห็นนะ อันนี้สุ่มสิบครั้ง แต่ว่าเนี่ย อย่างเงี้ยนะผมซื้อมาใบหนึ่ง อ่า เป็นไง อันนี้คือผมมาเล่นเซิร์ฟ ผมยังไม่ค่อยได้เล่นไง เดี๋ยวเราค่อยว่ากันเชียนเต้าหลิวอะ เออ เดี๋ยวเราพูดถึงอยู่แล้วนะ <chuckles> แต่เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวให้ดูนะครับ ผมหาซื้อใบสุ่มราคาถูกก่อนเลย อ่ะ โอเค เราซื้ออันนี้ก็ได้ใบหนึ่ง ปึ๊บ แต่ถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ผมไปเล่นน่ะ สามหนึ่งศูนย์ น่ะ เวลาผมสุ่มเนี่ย ปึ๊บ มันจะกดไปเลย ยี่สิบ ครั้ง เห็นเปล่า อ่า อย่างเงี้ยเกลือ อ่า แต่เซิร์ฟผมอะ ก็คือผมอะ ยี่สิบ ครั้งเนี่ย อย่างน้อยมันต้องได้สักหนึ่งตัว เออ อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้ไง อันนี้ก็คือเกลือ มันก็แล้วแต่เซิร์ฟเวอร์ด้วยเนาะ โอเค ก็ตามนั้นนะ ความเกลือก็คือเซิร์ฟจีนมันก็เกลืออยู่แล้ว แต่ว่ามันผมว่ามันก็ rate ดีกว่านิดนึงนะครับ อ่ะ ทีเนี้ยตัวของเชียนเต้าหลิวเนี่ยนะครับ มาเห็นเปล่า อันเนี้ย ยี่สิบสาม อันเนี้ย ยี่สิบหก ห่างกันแค่ สาม วันครับ ยังไงกิจกรรมเกมเนี้ยผมบอกได้เลยว่ามันมา มารัวๆอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าเขาจะเร่งหรือไม่เร่งเนี่ย ยังไงกิจกรรมมันก็จะมารัวๆอยู่แล้ว แล้วแต่ว่าเขาจะยัดกิจกรรมเข้ามาแบบช้าไว เออ นะครับ อ่ะ พวกกิจกรรมจิ๊กซอว์นะครับ กิจกรรมอื่นๆนะครับ กิจกรรม Anines อย่างเงี้ย อ่า หรือว่ากิจกรรมตรงเนี้ยมันจะมีขึ้นมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ไม่ได้ดองเพชรไว้อะ คุณจะนึกเสียใจก็ตอนนี้แหละครับ เพราะว่าผมก็บอกแล้วว่ามันจะต้องใช้เพชรเยอะนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของตัวร้านค้านะครับ ร้านค้าเนี่ยเห็นเปล่า เซียนเต้าหลิวเนี่ย อ่า อันเนี้ยคือมันมาไวขึ้นนะครับ แล้วก็มันต้องเปิดเซิร์ฟประมาณ ยี่สิบห้า วันถึงจะแลกเศษในส่วนของเซียนเต้าหลิวได้ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ย คือมันก็จะนับจากตรงนี้แหละ เจ็ด วันใช่ไหมล่ะ ผมนับให้ดู สิบห้า ใช่ไหม สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด อ่ะ สิบแปด ใช่ไหม อันนี้นะ สิบแปด แล้วนะ เราก็นับไปครับ สิบแปด ก็นับไปอีก เจ็ด วันใช่ไหม สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เห็นปะ ก็คือหนึ่งตู้อะ ตู้เนี้ยมันมาเนี่ย เจ็ด วันเนี่ย เราก็จะได้รับเศษตรงนี้ใช่ไหม มาตัวหนึ่ง แล้วเราก็จะสามารถเปิดในส่วนของตัวที่เราเนี่ยจะไปซื้อเศษได้นะครับ โอเค ทีนี้นะครับ ในส่วนของการที่เรากวาดตรงเนี้ยนะครับ คือมันมีโอกาส drop นะ เออ คือมันไม่ใช่แบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ จะได้ ห้า เศษทุกวัน ทุกวัน ทุกวันเนี่ย ไม่ใช่นะ มัน มันคือมันมีโอกาสที่มันจะ drop แล้วก็ไม่ drop เหมือนกันนะ แต่ว่าถ้า ถ้าดวงดีนะ เราจะได้เนี่ย จากการที่เราอัพค่าความเห็นถึง แปดสิบ ใช่ไหม เราจะได้ สาม เศษใช่ไหมล่ะ ต่อวันนะครับ ถ้าเราแบบดวงดีหน่อย แล้วก็อีก สอง เศษเนี่ยได้แน่ๆอยู่แล้วนะครับเนาะ ก็ต้องไปลุ้นเอานะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ จะได้อีก ยี่สิบ เศษต่อ หนึ่ง อาทิตย์เนาะ ถ้าเราดวงดีเนี่ย อาทิตย์หนึ่งอะเราจะได้ประมาณ หนึ่ง ตัวนะครับ อืม ประมาณนี้แหละ อ่ะ โอเคเนาะ ทีนี้มาดูในส่วนของกิจกรรมตัวของเชียนเต้าหลิวนะครับ ตัวนี้มีคนตีกี่คนเนี่ย มีคนตีอยู่ประมาณ เจ็ด คนนะครับ เออ กิจกรรมก็เหมือน เหมือนเดิมเลยนะครับ อันนี้ผมไม่มีแรงจะตีหรอก เพราะว่าผมไม่ได้ปั้นตัวไว้ อ่ะ ของรางวัลก็ตามนี้เนาะ โอเค มา สุ่มกาชานะครับ สุ่มกาชานี้ก็ได้หนึ่งอัน แต่ตัวเนี้ยจะไม่มีให้เราได้ซื้อนะ สำหรับในส่วนของเติมพาร์ทแล้วได้เป็นเชียนเต้าหลิวนะครับ แต่ของเราน่าจะมีอยู่ว่าเซิร์ฟจีนนั้นมันเปิดมานานแล้วนะครับ บางอันมันก็อาจจะแบบ เออ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่มันไม่มีให้เราซื้อนะ อันนี้ซื้อได้ สามสิบ รอบเหมือนเดิมนะครับ อ่า แล้วก็การสุ่มสะสมนะครับ สุ่มสะสมยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ มันต้องรอเป็นตัวละครขอบแดงก่อนนะผมว่า อ่ะ เซียนเต้าหลิวก็ถ้านับตอนนั้นนะ อันนี้มีคนสุ่มแค่คนเดียวเนาะ สำหรับน่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นอยู่ครับ มีแค่คนเดียว ดาวด้วย อันนี้หกปีกสองดาว หลังๆเขาก็จะไม่ค่อยได้เติมกันแล้วแหละ พวกคนนี้ก็ใช้หมาลมเหรอ เฮ้ยแปลกดีเหมือนกัน <chuckles> ใช้ทีมแบบแปลกๆนี่ เออ นะครับ ผมไม่รู้ว่าเก่งยังไงนะ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าเป็นยังไง ตัวนี้ อ่า อืม เป็นสายโจมตีว่องไวเนาะ ผมว่าใช้เสี่ยวอู่ดีกว่า <chuckles> เออ ใช้เสี่ยวอู่ดีกว่านะครับ มันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ สำหรับในส่วนของกิจกรรมพวกนี้เนาะ การแลกของเนี่ย ไอ้พวกเนี้ย เพื่อนๆเชื่อไหม หลังๆอะดีกว่านี้เยอะ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับมันหรอกนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ล็อกอิน ผมไม่ได้เข้ามาล็อกอินหรอก ก็คือมันมาไวขึ้นนะ มันมาไวขึ้นสำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆ อันนี้บัวพุทธพิโรธถังผมยัง ยังไม่ได้สุ่มอะไรเลย เพราะว่าผมไม่ได้เล่นเซิร์ฟนี้นะ เราก็สามารถเก็บดองไว้ได้ตัวนี้ โอเคเนาะ สำหรับในส่วนของตัวละครนะครับ ที่เข้ามา ก็ของเราน่าจะเป็นป๋อก่อนแหละ อันนี้คือแบบเขาข้ามป๋อไปเลยนะ ดูดิ ไม่มีป๋อนะ ก็จะมีหกปีกก่อน แล้วก็จะเป็นในส่วนของเชียนเต้าหลิว ไม่แน่อาจจะเป็นป๋อเข้ามาจากนี้ทีหลังก็ได้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวต้องรอดูที่ผมจะอัปเดตให้เรื่อยๆแล้วกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูเซิร์ฟเวอร์หลักสักหน่อยหนึ่งว่ามีอะไรอัปเดตอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ ที่แน่ๆเลยเพื่อนๆก็ควรที่จะเก็บเพชรไว้เยอะแหละครับ เดี๋ยวเผื่อๆเขาเอาแบบเอาเข้ามาไวเอาเข้ามาช้าแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ <coughs> แต่การเร่งแพทนะครับสำหรับเกมแนวเนี้ยมันไม่ได้แย่นะไอแนวที่มันจะมามีกล่องมาเนี่ยเดี๋ยวก็หาผมพูดอีกแล้วเร่งแพท <chuckles> เอออยากให้เกมมันแบบมีตัวละครดีๆไงอันเนี้ยเห็นป่ะอันเนี้ยเราจะสามารถซื้อได้แค่สี่สิบครั้งนะเนี่ยตรงเนี้ยซื้อได้แค่สี่สิบครั้งแต่ของเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยเซิร์ฟเวอร์ C เนี่ยซื้อได้แปดสิบครั้งเนาะแล้วผมสุ่มเนี่ยบางทีก็ออกอันนี้บางทีก็ออกอันนี้ออกแบบบ่อยมากผมสุ่มไปสี่สิบสองครั้งเนี่ยแล้วของมันก็ค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะดีเนาะหลังๆอะแต่กิจกรรมจิ๊กซอว์นี่คือมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เห็นปะได้แค่เนี้ยมันไม่ได้แบบของที่เอาไว้อัพเออกระดูกเนาะประมาณนี้กิจกรรมก็ยังเป็นกิจกรรม Anning นะเดี๋ยวก็น่าจะมีกิจกรรม Anning เข้ามาด้วยแหละเพราะว่าเออ Anning ก็เป็นกิจกรรมที่คุ้มค่าเหมือนกันกิจกรรมหนึ่งนะครับแต่ว่าต้องดองรอนะมันไม่มีตัวสายนี่เนาะเราใส่ไปแล้วก็ดองเก็บไว้ครับเก็บไว้เอาแค่แบบที่เราเป็นชั้นที่เราแบบเล่นถึงก็พอเนี่ยปกติมันต้องดองแล้วนะแต่ว่าผมจะกดให้ดูปึ๊บได้ชิ้นนี้มาชิ้นส่วนอาวุธลับนะครับอันนี้เห็นปะถ้าเรายิ่งดองไว้นะครับเนี่ยผมสุ่มไปเนี่ยมันก็จะนับจากตรงนี้เนาะสิบหกเอ้ยยี่สิบหกสิบแล้วก็เก้าสิบเนี่ยเก้าสิบนี่ได้ตัวละครเลยนะได้เป็นตัวหนึ่งทำดาวเลยนะแล้วก็อันนี้ครับเห็นปะไอ้ชุดพวกเนี้ยสบายครับผมเออมันเป็นธาตุนี่ด้วยธาตุธาตุพิเศษด้วยเพื่อนๆดูเอาแล้วกันเนี่ยไอ้ของพวกเนี้ยแล้วก็มันต้องเลือกใส่นะเออเดี๋ยวแนะนำไปเลยแล้วกันเนาะจะได้ไม่ไม่ต้องไปทำแยกคลิปหลายๆคลิปโอเคผมดูจากหกปีกนะเพราะว่าหกปีกเนี่ยคนที่เขาพลังเยอะสุดเนี่ยเนี่ยคือคนนี้แหละอ่ะโอเคมาดูกันที่ทีละตัวเลยหกปีกนะครับใส่เป็นสัตว์วิญญาณตัวนี้นะตัวน้ำแข็งนะครับแล้วก็อ่ะลิงก์นะครับเป็นตัวนี้ถังซานหลูชิงแล้วก็เป็นตัวของเสี่ยวอู่อชูล่านะครับวงแหวนแสนปีหมดแล้วเหลือแค่วงเดียวปัจจุบันก็มีแหวนแค่ห้าวงนะครับอ่ะก็ดูอันนี้เนาะอุปกรณ์เป็นนี้นะเขาก็เอาแค่สีแดงแค่ชิ้นเดียวนั่นแหละสีแดงแค่อันเดียว เอาน่าจะเอาเป็นแบบอะไรสักอย่างหนึ่งอะไม่รู้เหมือนกันอ่านไม่ออก อันนี้เป็น เอช พี อันนี้โจมตีแดง เน้นเป็นตัวนี้แล้วกันเนาะ โจมตี เดฟ เอช พี เหรอ แล้วก็อะไรสักอย่างหนึ่งอะ อ๋อ นี่คืออันหลักใช่ไหม คือแดง อ๋อ นี่คือเขาอัพดาวแดงนะ อัพดาวแดงเนี่ย อัพ อัพแค่แบบตัวแขนขวา แล้วก็ขาขวาใช่ไหม เอานี้ไปตก เอช พี <laughs> หรือถ้าตก เอ ที เค ก็โอเค อ่ะ แล้วก็หัวนะครับ ใส่ไปอันนี้เนาะ นี่เป็นส่วนหลังนะครับ การ์ดก็สำคัญนะครับ การ์ดมีของปิปิตงนะ แล้วก็ใส่อันเนี้ย ครับ ให้ดูแบบละเอียดไปแล้วกันนะ แล้วก็มีการ์ดเสี่ยวอู่สังเวยนะครับ มีการ์ดถังซานเสี่ยวอู่ใส่เป็นของปู่พิษตรงนี้ด้วย แล้วก็การ์ดได้สำคัญนะผมว่า การ์ดใบเนี้ยเห็นเขาใช้กันแบบหลายตัวมากเลยเนี่ย ทุกตัวที่เขาใส่อยู่เนี่ย ประมาณนี้เนาะ ตัวของป๋อนะครับ ป๋อไซซีนะ อืม ลิงก์เป็นตัวนี้นะ หลงๆก็มีสองตัวเนาะ ที่เป็นตัวถังซานกับถังเยี่ยหัวนะครับ ไม่รู้มันช่วยอะไรหรือเปล่านะ แหวนสี่หมื่นห้าครับ เออกระดูกเป็นอันนี้เนาะ เขาเรียกว่าอุปกรณ์หรือกระดูก อัพแค่เนี้ยประมาณเนี้ย อันนี้โหลง เอ ที เค เหมือนกันนะ อันนี้ดาวไม่เยอะเท่ากับอันนี้เนาะ อันนี้คืออัพห้าดาว อันนี้ก็อัพแค่สามดาวนะครับ แล้วก็ประมาณนี้ อันนี้ใส่เป็นเซตสีม่วงนะ เป็นของควอนตัมเลย การ์ดนะครับ ก็มีการ์ดไปหนึ่งใบ อันนี้หนึ่งใบ หนึ่งใบ หนึ่งใบ อ่ะ มันจะเป็นเหมือนกับตัวของหกปีกเนาะ หกปีกเนี่ยมันจะเป็นการ์ดเนี่ย อย่างเงี้ย มีขอบเนี่ย มันจะสามารถใส่การ์ดอื่นได้นะ เพราะฉะนั้นน่ะ เรารอเก็บการ์ดพวกนี้ดีกว่า การ์ดนี้เป็นการ์ดธรรมดาเนาะ อ่า แล้วก็ตัวของสัตว์วิญญาณใส่เป็นตัวของทูตสวรรค์ใช่ไหม มาดูกันที่ห้วยห่าวนะครับ ใส่เป็นมังกรทองนะ แล้วก็ลิงก์เป็นสามตัวนี้เนาะ ไม่รู้ว่ามีผลอะไรแต่เขาเอาสามตัวนี้มาลิงก์นะครับ แหวนแค่สี่หมื่นสี่ห้านะครับ แล้วก็ใส่เหมือนกับป๋อเลย status แล้วแต่เพื่อนๆไปเน้นเอาเนาะ อันนี้ก็แค่สามดาวนะครับ เป็นสีฟ้านะ ต่อมาเป็นปีปิตงครับ ปีปิตงนี่เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างโกงนะ เออ ค่อนข้างโกงนะครับ ทำสักหนึ่งดาวแดงก็ดีเหมือนกันนะครับ หรือว่าทำแบบดาวยิ่งเยอะยิ่งเก่งครับ ใส่เป็นตัวนี้นะ ตัวที่อยู่ เออ แดนเทพสังหารนะครับ แล้วก็ลิงก์เป็นสามตัวนี้เนาะ อันนี้นับไหม ส่วนตัวผมชอบนะ ปีปิตงเก่งดีนะครับ ใส่แหวนห้าหมื่น สี่หมื่นห้านะครับ อ่า ใส่เป็นเซตนี้เหมือนกันนะ แล้วก็เป็นเหมือนกับเซตของตัวของหกปีกนะ อันนี้น่าจะเป็นเซต เซตสายโจมตีเนาะ เออ เหมือนหกปีกอะ เนี่ยแล้วก็การ์ดนะครับ อ่า เมื่อกี้ดูการ์ดไปยัง อ่ะ ดูการ์ดเพื่อนๆดูประมาณนี้นะ อ่า ต่อมาครับ ก็จะมีการ์ดไปเนาะที่เขานิยมใช้กันอะ เออ นะครับ คือตัวเนี้ยถ้าเป็นแบบปีปิตงเนี่ยเขาจะใส่กันนะ ตัวนี้เขาก็ใส่เห็นเปล่า อันเนี้ยเขาไม่ได้ใส่ มุยหาวไม่ใส่ ถ้าใส่ก็คือตัวที่มันสำคัญสำคัญนะ นะครับ การ์ดใบเนี้ย แล้วก็ที่เหลือเป็นการ์ดธรรมดาธรรมดาครับ อันเนี้ยถ้าเพื่อนๆได้มาไม่ต้องทำดาวนะ เพราะว่ามัน มันต้องใส่หลายตัว อ่ะ อย่างเช่นของปู่กระบี่ก็ใส่เหมือนกัน เห็นปะ เออ เขาจะใส่เป็นตัวขอบทองอ่ะ อันนี้เป็นวิญญาณยุทธตัวนี้เนาะ เป็นตัวของไอ้นี่ไม่ใช่วิญญาณยุทธ ตัวของสัตว์วิญญาณ อ่ะ ลิงก์นะครับ อันนี้คือ อ๋อ ถ้าเป็นตัวแบบตัวพวกร่าง ร่างเทพขอบทองขอบแดงเงี้ย ต้อง ต้องทำอย่างน้อยสี่ดาวแดงนะ เออ เพราะมันจะได้เปิดอีกช่องหนึ่งเนาะ ก็ใส่เป็นปู่กระบี่กับถังห้าวนะครับ ขนาดอันดับหนึ่งเนี่ย ยังทำไม่ถึงเลยนะ ไม่รู้ว่ามีคนที่อันดับหนึ่งเยอะกว่านี้หรือเปล่า เพราะว่า มันดูไม่ได้ เพราะว่าของผมเนี่ย มันดูได้แค่แบบเซิร์ฟเวอร์ที่มันใกล้เคียงกัน แต่เป็นเซตสีฟ้านะ ของปีปิตงใส่นี่เนาะ นี่เซตสีฟ้านะครับ แล้วก็ใส่เป็นการ์ดนี้นะ ปู่กระบี่นี่จะใส่ดีกว่าปีปิตงอีกมั้งเนี่ย ประมาณนี้ แล้วก็น้องถังอูถงนะครับ ถังอูสงใส่เป็นพยัคฆ์ขาวโลกันนะครับ แล้วก็ลิงก์เป็นสามตัวนี้นะ เออ ทำไมตัวนี้เอามาลิงก์ด้วยนะ ยังไม่ ไม่ถึง ยังดาวไม่ตันเลยนะ แล้วก็ใส่เป็นสีเขียวนะครับ การ์ดก็ใส่เป็นการ์ดไว้ที่เหมือนเดิมเห็นปะ มันต้องใช้สามใบแล้วนะ หนึ่งใบ สองใบ สามใบ สี่ใบนะครับ ประมาณนี้นะ โอเคเนาะ สำหรับในส่วนของตัวละครแต่ละตัว แล้วก็อาวุธลับนะครับ อาวุธลับนี่เลยครับ ก็จะมีอันนี้เนาะ แล้วก็ใส่เป็นเทียบเชิญนะครับ อ่ะ นี่คืออะไรไม่รู้เหมือนกัน ใส่เป็นนกยูงลำแพนนะครับ แล้วก็อันนี้ใส่เป็น อ่า อันนี้ก็ใส่เป็นน้ำตากวนอิมนะครับ อาวุธลับก็มีเหมือนกันนะ การที่เราทำดาวมันก็จะเพิ่มช่องการที่เราใส่เนาะ อ่า อาวุธลับพวกนี้น่าจะไม่มีให้เราใส่ น่าจะเป็นอาวุธลับขอบแดงขึ้นไปเนาะ เพราะฉะนั้นขอบแดงก็เลยแบบ ก็เลยดีกว่า ก็ใส่อันนี้แล้วก็อันนี้นะครับ อืม ประมาณนี้แหละ ผมให้ดูอันดับหนึ่งแล้วกันเนาะ ส่วนอาวุธเทพก็แล้วแต่บางคน อ่ะ โอเค ตอนนี้ก็ให้ดูเป็นแนวทางนะครับ ส่วนเซิร์ฟเวอร์ C เนี่ยจะเป็นยังไงผมก็ไม่รู้ได้นะครับ ซึ่งต้องรอดูนะว่าเขาจะเร่งหรือว่าเขาจะปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่านะสำหรับพวกกิจกรรม ก็เก็บเพชรไว้ด้วยนะครับ แนะนำว่าเก็บเพชรเอาไว้ ไอ้พวกนี้เนี่ยเห็นเปล่า มันกวาดล้างเนี่ยมันไม่ใช่แบบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ บางอันก็ได้ บางอัน บางครั้งก็ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆเก็บเศษไปเนาะ แล้วเศษตัวละครเนี่ย หลังๆเนี่ยมันจะมีให้เราซื้อเนี่ย เราเลือกซื้อได้เลยครับ เน้นว่าซื้ออันที่มันเป็นตัวสำคัญๆก่อน อย่างเช่น ตัวของน้องถังอูถง อย่างเงี้ย ใช้ได้ยาวนะครับ ถังซานเราจะเปลี่ยนไปใช้ป๋อครับ แต่ว่าช่วงแรกเราก็ทำได้ ทำแค่นิดนึงพอนะครับ แล้วก็ตัวของฮุ่ยห่าวนะครับ จู่ชิงอย่างเงี้ย สามตัวนี้เนาะ แล้วก็หลงหลงก็น่าจะใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ เอาไว้เล่นทีมสำรองนะ ก็จะเป็นตัวของปู่กระบี่นะครับ เออ ปู่กระบี่ผมซื้อไปแล้ว ไอ้เนี่ยหกปีกไม่ต้องซื้อก็ได้ <laughs> เออ นะครับ ก็ปีกพี่ตรงอย่างเงี้ย เดี๋ยวอู้อย่างเงี้ย มันก็ใช้ได้หลายๆตัวนะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกเล่น เราจะเลือกเก็บในรูปแบบไหน เพราะว่ามันแจกมาทุก มันแจกทุกตัวอยู่แล้วนะ แต่ว่าเราจะทำดาวเนี่ย ต้องเลือกทำดาวนะครับ ถ้าเป็นตัวขอบแดงเนี่ย เราต้องทำให้มันขึ้นแบบประมาณ สี่ดาวแดงนะ เออ สี่ดาวแดงเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ย สามารถใส่ช่องตัวละครเนี่ยได้ครบนะครับ แต่ขั้นต่ำก็คือแบบ สามดาวอะนะครับ ขั้นต่ำเริ่มต้นก็คือ สามดาวก็โอเคแล้ว เพราะว่าจะเปิดตัวของคอเนาะ ผมพาไปตีให้ดูด้วยกัน พาไปตี อันนี้ผม โอ้โห เจอแต่คนพลังบึ้มๆทั้งนั้นเลย <laughs> เหลือจะเชื่อ เจอแต่แบบ เออ เจอแต่คนพลังเยอะๆ เดี๋ยวผมตีให้ดูแล้วกัน สักนิดนึง มา โอ้โห นี่อาวุธลับเขาเยอะมากอะ แต่เขายังเปิดได้แค่ โอ้โห อันนี้คือถ้าเราพลังห่างกันนะ พลังห่างกันคือมันโหดร้ายมาก แต่ถ้าเป็นปีปิตงแบบกลางกายแท้ก่อนเนี่ย คือผมแบบสบายมากเลยนะ ผมจะยืนแบบ ยืนสบายอะ <laughs> มา ปีปิตง อันนี้ใช้อาวุธลับไปก่อน เปียง เป็นไง ครับ เอาคืนมา โอ้โห ขนนกยูงลำแพน เนี่ย เห็นปะ คนที่อาวุธลับยิ่งเยอะยิ่งดีครับ แต่ปีปิตงผมมาแล้วดิ แต่ยังไม่กลางกายแท้ไง มาครับ มาครับ กลางกายแท้แล้วครับ มา อ๋อ โอ้โฮ อย่าพึ่ง อื้อฮือ เรียบร้อยครับ แตก อันนี้คือเขาพลังเยอะ แล้วก็อาวุธลับเขาแบบ เยอะกว่าผมไง อาวุธลับเขาน่าจะดาวเดียว ดาวเดียวหมดเลยไหม เออ เขาดาวเดียวหมดเลยนะ ก็ใช้ได้ดีอะ ขอแค่เรามีเยอะๆอะเนาะ แต่ปีบิตงยังไม่นี่ไง ถ้าปีบิตงดาวแดงอะพอสู้ได้อยู่ อ่ะ ผมให้ดูแล้วกัน สู้กับเชียนเต้าหลิว พลังมันห่างกันเยอะไปนะครับ ถ้าผมอัพเยอะกว่านี้น่าจะได้อยู่ ถ้าผมทำดาวอะ โอ้โห โบพูดมาทีเดียว อัพอะไรเยอะขนาดนั้นวะ ตัวผมบางเป็นกระดาษเลย โดนไปเต็มข้อ ล่อเต็มแข้งเลย นี่ดูเชียนเต้าหลิว มีหลงหลงบัฟด้วย ปึ้ง ฮิว หลงหลงฮิวไป ดูเลือดผมนะ เลือดผมแทบจะหมดหลอดอะ แต่มันเป็นเลือดหลอดสีฟ้าไง ของผีปีตง กลางนะครับ มาแล้วครับ เอ้า ทำไมปอกกลางก่อนนะ อืม อ่ะ อันนี้อาจจะ เขาอาจจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เนาะคนเนี้ย เดี๋ยวรอปีปีตง เทิร์นหน้า ไม่ค่อยแรงวะ เออ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ อันนี้ขนาดพลังห่างกันเยอะนะ ก็ยังปิดผมแทบไม่ได้ที่ผมโดนหนักๆก็คือโดนอาวุธลับไปแหละ เป็นไง <chuckles> ปีปีตง เจอฮุ่ยห่าวไปหน่อย ไม่ ไม่ ไม่แข็งเนาะ ฮุ่ยห่าวมัน มันแช่แข็งได้นะ มากายกลาง กลางกายแท้สักหน่อยดิ เหมือนกับผมโดนคุมกายแท้เหรอ มา ให้ผมกลางแหละ ปีปีตง นี่ครับ โดนอาวุธลับไปอีกทีหนึ่ง นี่เขาโดนอาวุธลับผมคืนไป โอ้โห เชียนเต้าหลิวมา อะไรวะเนี่ย โดน เจ็บเปล่า ของแค่ยืนไหว อ่า โอ้โห ได้โดนหกปีกซ้ำ <chuckles> แตกเลย อ่ะ ดูปู่กระบี่ ปู่กระบี่ ไม่ได้โชว์ <chuckles> เนี่ยแหละครับ เขาเปิดก่อนผมอะ ปีตรงผมก็ใส่ของยังไม่ดีเท่าไหร่ เอามาเล่นเฉย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมเล่นไปเรื่อยๆก่อนให้มันแบบ ให้ผมเก่งๆก่อนนะ เดี๋ยวรอก่อน แต่ตอนนี้เพชรหมดเลย เห็นว่าเพชรไม่พอใช้หรอก เพราะฉะนั้นมันต้องเริ่มเก็บตั้งแต่ตอนแรก คือตอนแรกที่ผมมา คือผมใช้เพชรเยอะไปไง โอเคเนาะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ผมด้วยแล้วกันเนาะ โห คลิปยาวเลย <chuckles> เออ นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่แล้วกันเนาะ สวัสดีครับ